สบายดีเด้อพี่น้องมื้อนี้ออกหน้าสวยเด้อมื้อนี้ เพราะว่าเห็นมันฝนตกแล้วมันก็อยากคึบมื้อเช้านี่ก็เลยแบบว่า บ่พาออกแต่เช้านะคันไปมาหน้ามันก็บ่ได้ บ่ได้เกี่ยวไว้นิ้วพี่แล้วนิ้ว ก็ได้เฮ็ดกินก่อน ไปสวยเนี่ยก็สร้างคันไปเช้ามันก็บ่ได้เกี่ยวง่ายเพราะเขายังเปียก เจ้านี่เฮ็ดกินให้ลูกชายอยู่เอาสบายดีป่ะลุงก่อน
มาเลยปะลุง
ทรงผมตัดผมให้ลูกชายเหรอ ตัดบ่ได้ต้องเลออันนั้นก่อน ต้องเลอเบิดแบด ทุนนาแม่ก็นาลูกนาลูกขันดำดำตัวจริงนาแม่แห้งดำกระดูกเครื่องดำทั้งเขาผาเต็มป้าที่โทษพี่น้องเอ้ย เขาผาเต็ม เฮ็ดกินแล้วจะสิไปหาล้างหน้าล้างตาไปเมื่อหน้าไปช่วยแหน่จักหน่อยเด้อมื้อนี้เด้อเฮ็ดกินปิ้งซี้นหมูตัวนั้นก็ปิ้งข้าวเหมาอีแม่ ลูกชายก็เตรียมกินข้าวไปโรงเรียนอ่านหนังสือบ่เป็นอยู่ป .สี่ ด่ะแม่นบ่ อ่านบ่เป็น หน้าน้องนี่มือดำดำแต่ว่าหน้าแม่ดำกว่าน้องนิวอีก เฮ็ดจะได้ยอมแล้วกับหน้ากับตานี่จะสิจะได้ท่ายังทำ เอาขี้ควายมาท่า ขาวจั่วว่าติ เอาขี้ควายท่านี่คือขาวแม่สิท่าได้เนี่ย กันขี้ควายท่านี่แม่มันขาวแม่สิยอมท่าด้วย เออ ไปห้าสิเตรียมเอาข้าวให้ลูกชายกินเนี่ยก็สิเตรียมไปหน้าก่อนพี่น้องหาหน้าหน้าก่อน ลุกขึ้น กินกินอยากกินแล้วก็ไปหามาจากไปไว้กระดับ ตัวนี้มุกปลาแต่เมื่อก่อนเด้อพี่น้อง
เอาไปทางไหนคะ
ปิ้งซีนหมูกับมุกปลาเจียวคนบ่เอา จะตำเจียวปลากระเต้าไว้บ่แม่ แม่ตำเจียวปลากระเต้าจะเอาไปกินหน้ากับปิ้งซีนหมูเด้อ ตัดผมจังคือคนแน่เฮ้ย เสียดายจะตัดบ่ได้เอาจะเอาดอนๆกว่านี้อีก
ใช่แต่น้องเฮ็ดมากินนะ
หามเอ้ยบอกกินมะขาวอ้น ตอนเดียวเดียว โอ้ยกิน ตอนเดียวเดียวเอ้ยกิน
นู่นน่ะ
เอาสบีปลาลูกน้ำแม่ก่อน
อยู่นู่น
อืมกดหมักตอนกินเองว่าเป็นนะต้องเปาะนะนี่แม่มาเปาะมันเด้อ เห็ดมาหาด่างหน้าด่างตาเตรียมไปหน้า
ใจ
มันนี่ไปช่วยนี่ ไปช่วยกับผู้รีดับเพื่อไปหอดเขามันก็แห้งก็ลงเจียว ไปเสาร้านมันก็เปียกเปะๆอยู่
อืม
เอา ไปนั่งไปนั่ง
ไปเก็บทางนี้บ่เห็น
อืม
อืมนี่ห่อหมก ห่อหมกข้าวเหมาเด้อพี่น้องว่าเป็นหมกปลาซิวว่าเป็นหมกอหย่างเด้อหมกข้าวเหมา ทั้งหนึ่งไหมทั้งหนึ่งบ่สุก เดี๋ยวทั้งหนึ่งบ่แห้ง ไปขึ้นไปนั่งให้แม่ผม
นับมาพี่ฮันสิปวดนอกมา
นะปลาดุก
เอาไปทางนั้น
นะขึ้นไปเถอะเอ้าจุกข่าวสิโต๊ะครับ
บ่ขึ้นน้องมึง
น้องอ้นเออยืนเอา น้องอ้นนี่ตรงป้อนเพราะว่ากินเองว่าท่านเป็น คนมักตอนเอ้ย จะมักตอนมาลูก อืมเพิ่นท้อง เมื่อยแห้งบ้านดอยวัดโตว่าบ่ได้กินนม อาหารเช้าสิมีพันนี่ล่ะ มันบ่หอมนะแม่ข้าวเหมาเนาะ แต่ข้าวเหมาอีหยัง มันบ่แซ่บคือข้าวเหมาเฮ็ดเอง
กูซื่อๆจางจะดอก
แต่ว่าตัวมันปรุงขึ้นมาพ่อเหมาจะนอกกับพ่อเหมานะฮะตัวมันอันน่ะ
เขาไปนั่งเหรอ
เจ้าบ่ได้เฮ็ด
ลูกมันผุขึ้นนาเลยเนี่ย
อืมรอเอาลูกมันเนาะ
เราเอาลูก บ้านเมืองคนแบบจะทั้งเราเอาลูก
ไม่จะได้คือ จิมก็เสียดาย
เขาจะได้รับเติบแล้ว
อืม
ลูก
ตะกี้ว่าสิบ่ได้เนาะ
น้ำลูกมา
มันมาถ่าลูกมันจะได้อีดอกของป้าแมงกัน
ไอ้คือโม่เขาบ่ได้อย่างเงี้ย เขาเกี่ยวแล้วก็ช่วยกิน
อืม บางคนก็ผูเห็นควายกิน คนก็รอเอาลูกแล้วรอเอาลูกก็สิได้แน่ ไปพี่น้องไปเจอกันอยู่หน้าท่านบ๊ายบาย จะสิไปบ่มะนาวเลย อืมเอาไปค่ะแม่ป๊อกเอาไปจังไป แม่ป๊อกบอกเอาไปบ่ต้องไปแม่เมื่อย
อยู่น้ำพอเบี้ยงเด้อ
น้ำพอเด้อเด้อ เอาบ๊ายบายน้องนิ้วโอ้ย
บาย
เจอกันอยู่หน้าเด้อบอกคนสิอยู่บ้าน ป้าตะเบ็น มื้อนี้คือเห็นหน่วยใหญ่แท้อันนี้ แต่ว่ามื้อนี้ออกสวย ป้า แต่ว่าเป็นแบบหมอกๆมันน่ะหมอกลง น้ำหมอกมันลงลาย จนคิดว่าฝนตกเมื่อคืน น้ำหมอกตกแปะแปะแปะ น้ำหมอกมันตก ไม่คิดว่า คิดว่าฝนตกตื่นสมาธิหมอกลงเมื่อ ไปสวยกว่าเมื่อวาน เราไปสวยได้เออไปเสาได้ก็บ่ได้เกี่ยวหรอกเพราะว่าน้ำหมอกมัน เขามันยังเปียกก็สิบ่เกี่ยวนะ ถ้าเขามันแห้งให้เสด็จน้ำหมอก เสด็จน้ำหมอกก่อนจังสิเกี่ยว แต่เป็นหน่วยใหญ่ค่ะ แต่น้ำหมอกเต็มอยู่สัตว์น้ำหมอกอันนี้ ไปเจอกันอยู่หน้าจ้ะพี่น้อง เห็นแต่เว้นก็เด้อไทย บรรยากาศให้เบิ่ง เออเขาตัดเขาว่านี่เขาก็ยังตัดอยู่เนาะ เบิ่ง ปิ่นทางผู้ให้เบิ่งก่อนเพราะมันแจ้งจังปาง แจ้งจังปางแบบคือสิบ่ตกหั่นนะพี่น้อง โอ้ แจ้งแบบนี้ยัน แบบว่าคือสิบ่ตกแต่ว่า ยามมื้อแลงมาบัดตะเกียวเขาไปฮอดไปดากูเขาฝนตกโลด น้ำก็เงียบนิ่งดี หนทางบ้านข่อยพี่น้อง หนทางบ้านข่อยเด็กน้อยไปโรงเรียน
มึงบ้าอ่านกูว่าพ่อแม่กูลืมแล้ว กูคนที่ลืม
กินข้าวแล้วพี่น้อง กินข้าวแล้วแล้วก็ว่าลงสวยไหมมันมีน้ำหมอกลายมันเปียก บ๊อบบี้ก็เอาปอกลงนะก็ไปใหญ่ข้วย ก็ดูกันนะลง เป็นเขาเล่มเราตัดแตดนี่นะ เล่มเอา เหลือเขาตัดบางหัน แดดคักแดดไม่รบนะนี่ แดดดีดอก สามมือเลยแดดไม่รบนี่
แน่แน่เลยเนาะ
อืม เกี่ยวเขามันเมื่อยแนวนี่ฮะ ตึงตึงอยู่ มันเกี่ยวแหละกระดมดมมันยังไข่ได้เลย
เอาไปทางไว้เนาะ
มันก็ขามนี่ดมบด ดมมาน้องมาแย่งก็เบิดนี่โอ้ยมีน้ำพร้อม เกี่ยวเขากันเด้อพี่น้องเอ้ย ถึงเขาลมถึงเขามีน้ำบาดนี้เออพี่น้องเอ้ย เหมาะเจาะกันอีดี จักลมมาจักมีน้ำบาดนี้
เขามันห่วงหน่อยนี่เป็นน้ำข้าวหวานที่บ่เนาะ
ฮะ
มันห่วงหน่อยนี่เป็นน้ำข้าวหวานที่บ่วะ
ที่โพดนะ
เออ
เห็นบอกให้กูค้ามมันยังขี่
ฮะ
ให้กูค้ามใหญ่มันยังขี่
ว้ายแหงก็ความใหญ่แหงวานท่านอีแถวหน่อยหัวขวนอยู่
ที่โพดตัวนั้นแห้งที่คัก
กูย่านสูบัดสอบอยู่แล้ววะ มาวันนี้ปูจอยมาบอกว่า ให้หนึ่งหันใส่สามกระตาพ่อ กระตาเขาพ่ายแม่อาจอย ปูจอยว่า เสลียให้มันพ่อแล้วว่ะ จังมาวานใหม่แล้วหัน
สามกระตายังหลายโพดกระตาเดียวกระตาใหญ่เติมฮะ
บ่
หันให้น้อยหันให้น้อยคือบ่ได้เฮ็ดหันสวยนึง
ว่าเสือ
ให้น้อยคือแบบหน้าเฮาบ่ได้เฮ็ด
นี่นี่นี่นะ ให้นี่หันสามกระตาโตเขาพ่ายมาหันพ่อ
สามกระตาตัวไผ่มาตะบ้านฮะ
เออ
หลายโพด
เออ
เต็มตาเดียวผมพอดี
มาแล้วนี่มันจังได้จังที่นี่ ไอ้เรื่องนั้นน่ะเนี่ย
เต็มตาหนึ่งเต็มเต็มพอดี
แต่ว่ามันคือพูดแล้วมัน เป็นต้นจังสี่นี่
แม่นั่นเป็นข้าวมากะที่
เออมันจะเป็นเขามาป้ามันคือพูด
บ้านที่พ่อตะกี้หันให้หน้าบริเหตุให้หน้าธรรมดาฮะ ให้ได้ถ้วย
เอ
ออก
อ
ออกมาพอดีงามเพื่อมันแตกกกแตกกอ
มาจาก แต่ว่าเมื่อวานที่เนี่ยเป็นของมากล้าเนี่ย
ฮะ
เป็นห่วงแน่นอนแน่นอน
เออแต่มันเข้ามากะ
มันบ่ได้บ่ได้เขาแต่น้ำวานที่นี่
บ้านสีมไรเขามันเป็นหมาก
เออ
ลำที่ได้กลางเขาว่าลำห้างได้ห่วง แต่ลำห่างๆเอาบ้านห่างๆคุณพ่อคำโบราณเพิ่นว่า ถือเบิด
คันบ่แดดนี่ บ่อยากแห้งเลยเขา
มันเปียกเปะๆเด้
มันยังเปียกเพราะว่าเขามัน ฝนตกแน่บ้านนี่ฮะ ในกันหมอกน้ำเสาอีกแน่ ยายห่างๆของพี่หมงบ้างมันเอ้า พี่น้องหญ้าไอ้เบื้องนี่เด้อบัดนี้ เกี่ยวให้เดียวกันนี่แหละแต่ว่า บอนให้ก็ขามมันมันหลบลายของ ของก็ขามมันหลบมันก็เดินนานเดียว บิดเดี๋ยวมองหลบมัน มาเกี่ยวมองนี่ก่อนตั้งเสียขึ้นนี่ก็สิบโมงครึ่งละ สิบโมงครึ่งเลยเด้อ สาวอรอนนี่เดียวก็จะขึ้น
ก็บ่ลองตัดเองว่ะ เอาเอาเครื่องตัดมาตัดเอง
เครื่องพันบ่ใช้ ฮะเครื่องพันบ่มี
เอ้า ไม่ตายเหรอเครื่อง
จะเฮงนะ
เครื่องอันนี้ก็เป็นแนวนี้เนาะ คันซื้อมาตัดได้ปีเดียวปีต่อไปว่าใส่บ่ได้ เขาบ่ฮู้จักแปลงนะ คันปูเขาฮู้จักแงะจักแปลงกะ
ไหนแปลงด้วยใส่ด้วยค่ะ
อืม เขาซื้อมาจะโลไว้ที่ไหนจังเฮ็ดตาย
เป็นเขา
ไม่ถึงเนาะ ถึงเชื่อมเขาวะ
หาไร่ของนะฮะ นาเป็นเดียวของเจ้าของนะฮะ เอาเวลาเพิ่นขาดฮะ นี่ของก็คือ
เวลาผูกไว้หาไร่ของแล้วเนาะ
ป้ายังอีกยอมหนึ่งพี่น้องเอ้ย
เป็นยังไงจอย
เอามันเดี๋ยวยอมนี่ก็ได้เฮ้ย จังหน่อยจังหน่อย
สาวเอาจนเมื่อยเลยเจ็บปวดแอว
เจ็บแอวเนี่ยไก่
เก็บซ่าสะ
ไก่สิขึ้นแห้งแบบเจ็บแอวฮะ
เมื่อยแล้วมันเจ็บเอวเนี่ย
เจ็บแอวนะมันเมื่อยนะ
กระซ่าลงซ่าลงแต่ว่า เหนื่อย
เขาพี่อะไร
เฮ็ดหน้าบ่สำคัญนะหาเงิน
หาเงินก็บ่เป็นนี่แหละ
นั่นแหละ
หน้าก็เฮ็ดบ่เป็น
สำคัญระบาดนี่แล้ว
เป็นแต่สายเฮ็ดจังได๋จ้ะ
ดอกหญ้าอันนี้เขางามมันก็เกิด แห้งขึ้นเขาไป
โอ้ ปวดแอว
จะหาอันได้ เราก็มีแต่ต่อ เอาเกี่ยวต่อ บ่มีหมา ยังไง เอาว่ามันบ่มีหมา พอมันก็ ปัดเสือเสือปาดดิน
ตัดหญ้าแต่เนี่ย หมอเขาบอกว่า มันติดใบอัน โอ้ย
อ้าย อ๋อ โอ้ย
โอ้ยก็ย้อนมาเกี่ยวน้อยเดียวหนึ่งก็เมื่อย ห่อนเนาะ ห่อนกระดอกกระเดีย
แดดพ้นได้นี่
ออกเลยดอก
ยอมหนึ่งยอมหนึ่งแบบนี้เอ้ย
หัวแล้ว
นางเออปอกขดแดง
โอ้
เป็นร่มได้
ฮ้อน
<laughs> ทั้งทั้งไม่เห็นตัวหนึ่งให้เมื่อย
อ้า เจ็บเจ็บหลังปวดปวดแอว
เจ็บเอวได้แห้ง
ปวดแอวแล้วก็ฮ้อน น่าสิเป็นฝาจากหน้าแดงเนาะ
หน้าแดงแดง
ย่างอยู่ดอก
หน้าได้เป็นผาได้
ครีมกันแดดบอมีท่าเนี่ย
มีอีกอย่าง หาเงินอยู่กับซื้อเอา
มันคือสิซื้อยี่ห้อหยังมาทาบ่มันหายากบ้านเฮา เฮาบ่ได้เข้าในเมืองบ่แม่นบ้านเฮาหายากดอก
อยู่
เฮาบ่ได้เข้าไปปากเซ่ แม่นแน่บ้านเฮาหายากเฮาปากเซ่พุ่นแหล้วมันหาสำบายมันก็ไกลเฮาบ่ได้เข้าไป
โอ้
มีเวลาเข้าไปจักเทื่อ
แต่ผัวซื้อซื้อมา
โอ้ยผัวข่อยบ่มีเวลา เพื่อสิไปฮอดปากเซ่เพื่อสิซื้อ อุปกรณ์ ของขายเพื่อสิมา มีเวลาเลาะตลาดเนาะ แต่หันมาหอดเรื่องยังบ่ายโมงนะ สองโมงบ่ายโมงเพื่อรถหัวรถใต้กะ แห้งนักบัดนี้ แดดส่องหา
เรียบร้อยให้นี่พี่น้องเอ้ย เกือบเป็นร่ม เป็นร่มแล้วนะ <laughs> เป็นร่มอีดีละ
ปวดหัว
โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ปวดหัวถึงก่อน กินยาก่อนหนูไป ไว้
ขึ้นนี้เด้อพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อคลิปนี้เป็นล่มแหละ
ปวดหัว ปวดหัวอะไร
เปิดหัวเฮากลมเลยกับมันแดด ปวดหัวแล้วมัน ผู้ที่เดียวให้นี่ ย่างตัวตัวบสุก ตัวบสุกกำลังพ่อเหมา ไปขึ้นไปพักผ่อนอยู่เที่ยงคุณ ขึ้นก้อนมานี่พี่น้องเอ้ยหาพักผ่อนเที่ยงคุณซาบัด แดดแห้งได้ เจอกันใหม่คลิปหน้า